สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้มาเจอกันในคลิปที่2แม่น้องเลทำคลิปนี้เพื่อจะขอขอบพระคุณพี่กุ้ง คุณหญิงตบนมณสงขลา แม่น้องเลปลาบปลื้มปลื้มตันใจที่สุดเลยค่ะ ที่ได้รับความรักความเมตตามากมายจากพี่กุ้ง ไม่ว่าแฟนคลับจะอยู่ที่ไหนแห่งหนไหน ความรักความเมตตาบารมีของพี่กุ้งส่งถึงทุกคนแน่นอนค่ะ แม่น้องเลเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามพี่กุ้ง และก็ดูพี่กุ้งเป็นแรงบันดาลใจให้แม่น้องเล มีกำลังใจ ในการทำสิ่งดีๆในแต่ละวัน เพราะว่าพี่กุ้งมีคลิปดีๆ สิ่งดีๆออกมาให้แฟนคลับทุกวันได้ดูได้ติดตาม แม่น้องเลเป็นอีกคนหนึ่งที่ติดตามพี่กุ้งแล้วก็มีสิ่งที่ดีที่สุด นำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตแม่น้องเลเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมากมาย ความรู้สึก ความรัก ความศรัทธาอาจจะ พูดเป็นภาษาออกมาไม่ได้ชัดเจนเท่ากับที่หัวใจเรารู้สึกแม่น้องเลขอขอบพระคุณพี่กุ้งมากมายที่สุดค่ะ ความรักความเมตตาจากพี่กุ้งเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของแม่น้องเลมากๆค่ะ แม่น้องเลมีพี่กุ้งเป็นแรงบันดาลใจในทุกๆเรื่องทุกๆสิ่ง ขนาดแม่น้องเลมีปัญหาพี่กุ้งก็ พูดให้กำลังใจมีแต่สิ่งดีๆให้แฟนคลับนำสิ่งดีๆสู่สังคม แม่น้องเลรักและศรัทธาพี่กุ้งจริงๆค่ะ เด่งดังรวยนะคะพี่กุ้ง